กระแตเปิดคำพูดจั๊กจั่น ถามปมเงินงานแต่ง หลังให้กำลังใจ แฉซ้ำวีรกรรมผู้จัดการ กระแตภรรยาเติ้ลตะวันเปิดคำพูดจั๊กจั่น ถามเรื่องเงินงานแต่ง หลังไดเรกไปให้กำลังใจ พร้อมแฉซ้ำวีรกรรมฉาวอดีตผู้จัดการ ลั่นไม่ต้องการสร้างกระแส ทำเอาหลายคนจับตามองกับวีรกรรมของอดีตผู้จัดการจั๊กจั่น หลังถูกคนในวงการบันเทิงออกมาแฉยับ รวมถึงมีคนใกล้ชิดออกมาเปิดโปงประเด็นฉาวเช่นกัน ให้ลองไปถามเรื่องอาบีกับเติ้ลตะวันจารุจินดาและภรรยา ล่าสุดกระแตภรรยาสาวเติ้ลตะวันเปิดใจว่าจุดที่เกิดเรื่องเป็นห้องส่วนตัวสำหรับเพื่อนเจ้าสาวและเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งงาน ซึ่งภายในห้องมีคนอยู่แค่สิบกว่าคน เพราะฉะนั้นจึงมีคนไม่กี่คนที่สามารถเข้าออกได้ โดยภายในห้องได้มีซองเงินจำนวนหนึ่งหายไป จึงได้ไปสอบถามคนที่อยู่ภายในห้อง และเปิดวงจรปิดดู พบว่าเห็นน้องนักข่าวชื่อไทม์วิ่งไปหยิบซองเงิน จึงพุ่งเป้าไปที่น้องนักข่าว และสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น จึงได้ทราบความจริงว่าอาบีเป็นคนสั่งให้น้องนักข่าวหยิบซองเงิน แล้วเอามาให้เขา พอไปถามผู้จัดการคนดังกล่าว เขาบอกว่าเอาคืนแล้ว แต่ไปดูในกล้องวงจรปิดกลับไม่มีหลักฐานเลย ซึ่งกระแตจึงบอกให้เขาโอนเงินคืนมา แล้วเรื่องจะได้จบๆไป เพราะเขาไม่ยอมรับในตอนแรก ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้แจ้งความ เนื่องจากเห็นเป็นคนใกล้ตัว โดยคุณพ่อสามีเติ้ลตะวันรู้จักกับจั๊กจั่น จึงไม่อยากทำร้ายใคร และเลือกที่จะเงียบดีกว่าหลังจากที่รู้ประวัติของผู้จัดการคนดังกล่าวคร่าวๆ จึงคิดว่าหลังจากนี้จั๊กจั่นน่าจะห่างเราแน่ๆ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริง พอเจอกับจั๊กจั่นตามงานก็มียิ้มให้ ทักทายกันบ้าง แต่ไม่รู้สึกว่าจั๊กจั่นไม่ชอบเรา แค่พอห่างกันไปแล้ว เจอหน้ากันแค่สวัสดีและทักทาย โดยที่กระแตไม่กล้าเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับจั๊กจั่นไว้ เพราะด้วยความที่จั๊กจั่นและอาบีอยู่บ้านเดียวกัน จึงกลัวว่าเขาจะมองเรานิสัยไม่ดี ถ้าหากไปใส่ร้ายคนอื่นให้เขาไว้ จนกระทั่งพอเกิดเรื่องราวดราม่า จึงได้มีโอกาสเจอน้องนักข่าวไทม์ด้วยความบังเอิญ ซึ่งน้องนักข่าวบอกว่าได้ไปเล่าเรื่องซองงานแต่งเมื่อสองวันก่อน ด้านจั๊กจั่นบอกว่าไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น จึงตัดสินใจ direct message ไปให้กำลังใจจั๊กจั่น ซึ่งน้องตอบกลับว่าทำไมเรื่องเงินไม่บอกเขาเลยสำหรับที่หลายคนมองว่าทำไมเพิ่งออกมาพูดนั้น ซึ่งกระแตเผยว่าข้อมูลบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องจริง จึงรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสอยากออกมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้ทุกคนที่ไม่ทราบเรื่องได้ฟัง เพราะก่อนหน้านี้เรื่องซองเงินออกมาจากปากของคนอื่นตลอด ยืนยันเธอไม่ได้ถือโทษโกรธผู้จัดการคนดังกล่าว แค่อยากให้เขาออกมายอมรับผิด และขอโทษกับสิ่งที่เขากระทำเอาไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด